คุณคะคุณคะติดตามกุ๊บกิ๊บได้นะคะ ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้นะคะใน ModernMom ModernFamily ค่ะ คือตอนนี้ให้คิดว่าชื่อเล่นน่าจะชื่อเป่าเปาเป่าเปาแปลว่า baby ซึ่งพ่อเขาเนี่ยเขาไม่ใช่ชื่อบี้เขาชื่อว่าเบบี้ก็เลยเออก็เลยใช่ชื่อแบบตุ๊ดเนาะคุณแม่หลายคนชอบมีความเชื่อผิดๆว่า
จริงเหรอ ว่า
ถ้าฉันอ้วนเป็นแม่วัวตัวใหญ่ ลูกเราจะตัวใหญ่โนค่ะแม่อ้วนก็คือแม่อ้วนค่ะคุณ
ไม่จริง ถูกต้องค่ะ
คือสมมติเรากำลังลมหย่อนจากการคลอดใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มียากินที่กินแล้วมันเข้าไปที่นั่นเหมือนเดิมนะมันน่องได้มาด้วยการบริหารนะขมิบก้นนะถ้าเราขมิบ
ค่ะ ค่ะโอ้เธอ
ปิดตัด ปิดตัด ปิดตัดนี่นะ
เธอ
แหมหมอบรรยายซะหนูเห็นภาพเลยอ่ะ
เธอคุณหมอเหมือนเปิดไฟเลี้ยวรถเลยอะ
เออ
เออพี่แป๊บแป๊บ
ปิ๊บแป๊บ
เอ้ยไม่ไม่นะไอ้ปัดไอ้ปัดนี่นะไม่กล้ามไม่ขึ้นนะ
เออ
ค่ะ ต่อไปนี้เล่นละครฉันจะไม่มีทางแบบอ้อยอ้อยเล่นอย่างนี้ไม่มีทาง
เพราะ
ไม่จริง
นี่ก็เธอท้องเล็กไง
ไม่อย่างนี้ ค่ะรับรองเลยว่าแซ่บมากสนุกมากนี่หัวเราะให้ก่อนเลยได้นะ <laughs> นี่คือสมบัติชิ้นเดียวนะลูกนะที่แม่จะให้ไว้ ที่เหลือหนูไปหาเอาเองนะลูกนะ เจอกันนะคะ